งานวันเกิดพี่แจ๊สค่ะพนิชนาถแย้มเพกาเป็นบก.บริหารนิตยสารเปรียวค่ะ งานนี้ก็จัดขึ้นทุกปีเลยนะคะ ที่ดาดฟ้าของออฟฟิศของนิตยสารเปรียวค่ะ อยู่แถวแถวลาดพร้าวค่ะ พวกเราก็ไปร่วมงานกันด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วก็มีแขกเหรื่อมากมายค่ะ มี วงดนตรีต่างๆนะคะ แล้วก็มีผู้ที่มีชื่อเสียงในวงสังคมผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปร่วมงานกันมากมาย เพราะว่าเป็นที่รู้กันค่ะว่างานนี้นะคะ พี่แจ๊สนะคะได้ เลือกสรร ร้านอาหารต่างๆ ที่จะมาออกร้านนะคะ ได้อร่อยถูกใจทุกคนค่ะ ก็งานนี้มีเหล่าเซเลบคนดังในวงการทั้งเพื่อนสนิทและลูกค้าก็ขอ ส่งความสุขให้พี่แจ๊สนะคะ ขอให้สวยเก่งอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะสำหรับของขวัญวันเกิดที่อยากได้นะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่ไม่อยากได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าการจัดงานวันเกิดของพี่ทุกปีก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆคนที่รักแล้วก็คนที่เราเคารพนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอกันตามงานแต่ว่าทุกคนก็จะมาพบพี่กันในงานวันเกิดนะคะเป็นประจำทุกปีซึ่งพี่จะมีความสุขมากซึ่งการที่ทุกคนมารวมกันนั่นคือการมีความสุขของพี่ค่ะแล้วก็ในอนาคตสิ่งที่พี่ตั้งใจอยากจะทำก็คือพี่ตั้งใจทุกวันอยู่แล้วว่าพี่จะทำทุกวันให้มีความสุขและมีความหมายสำหรับตัวพี่เองค่ะนะคะคือสิ่งที่พี่ตั้งใจค่ะ
จ้าจ๋าปีนี้ก็เป็นปีที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เรารู้จักกันนะ ก็ เราก็เจอกันมา บ่อยๆเสมอต้นเสมอปลายยังไงพี่ก็รักแจ๊ดตลอดเวลานะจ๊ะ ขอให้แจ๊ดมีความสุขแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ตามความปรารถนา
ก็สำหรับคนที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะเลยก็ขอให้อวยพรนะคะ ให้มีความสุขอย่างมาก ๆเลย แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนฝูงนะคะ ซึ่งคงไม่ลำบากเพราะแกเป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะคะ
พี่ชัดก็เป็นบกที่น่ารักนะคะ แล้วก็ขนาดวันนี้ป่วย แล้วก็ตัวร้อนมาก แต่ว่ามีแต่คนบอกไม่ต้องมาหรอกบอกพี่ชัดคำเดียวก็เข้าใจ แต่มีความรู้สึกว่าความน่ารักแล้วก็ความเป็นคนมีอัธยาศัยดีเนี่ยไม่มาไม่ได้แล้ว ตัวร้อนเป็นไข้ไงก็ต้องมา ฉะนั้นก็ขอให้พี่แจ๊ดมีความสุขและสวยอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็มีความดีมีความน่ารัก อยู่ตลอดไปนะคะ เพราะว่ารักคุณแจ๊ดก็เพราะตรงที่มีความน่ารักอะค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ Happy Birthday ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้สุขภาพดี สวยอยู่แล้วไม่เป็นไรก็คงความสวยไว้ ขอให้สุขภาพดีแล้วก็รวยแล้วก็เป็นบกเปรียวไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพี่แจ๊สนะคะก็ ในนามของ KTC ก็อยากจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้พี่แจ๊สมีแต่ความสุขความสบายใจนะแล้วก็ขอให้สวยน่ารักเซ็กซี่แล้วก็ จิตใจดีงามอย่างนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ครับก็ขออวยพรให้แจ๊สมีความสุขสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีใครๆก็รักแบบวันนี้นี่ครับตลอดไปครับ
พี่แจ๊ส Happy Birthday ค่ะ ขอให้สวย ขอให้เก่ง ขอให้เฮง ขอให้รวย รวยเยอะๆ สวยมากๆ
อยากจะให้พี่แจ๊สนั้นสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ในปีนี้ แต่ตลอดไปแต่ปีหน้าเดี๋ยวมาอวยพรพี่แจ๊สอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แจ๊สจุ๊บจุ๊บ